มาเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ได้เห็ดมาจากป่าแล้วครับ ได้เห็ดมาแล้วเราก็สิมาล้างครับพี่น้อง เนาะเรามาแยกเห็ดออกนะครับ เรามาแยกออกนะครับเนาะว่ามีเห็ดอิหยังแหน่นะครับผม การล้างเห็ดนะครับก็คือการขูดขามันออกก่อนครับพี่น้องเนาะ ขูดขาออกขูดขี้ดินออกให้เบิดก่อนนะครับ ขูดออกแล้วเราจั่งมาใส่กะละมังครับพี่น้อง กะละมังก็ ใส่น้ำประมาณเกือบเต็มครับ การล้างเห็ดเนี่ยควรสิล้างจักสองน้ำเด้อพี่น้อง เนาะถ้าล้าง
สาม
สามน้ำแฮ่งดีครับ ถ้าน้ำเดียวมันแหยครับบ้านเราเอิ้นมันแหยขี้ดินเนาะเวลาเรามาเฮ็ดกินเนี่ยมันสิ มันถืกแต่ขี้ดินครับมันล้างบ่ร่อนนะครับเอาซื่อซะ เราต้องล้างสองน้ำครับพี่น้อง เนาะ แกะ ไอ้ขี้ดินออกเรียบร้อยแล้ว ใส่ กะละมังนี่ก่อนนะครับล้างกะละมังนี่แล้วก็มาใส่กะละมังนี่
เดี๋ยวหน่อยก็ทำให้
นะครับเนาะ บัดนี้พอล้างเสร็จแล้วเราก็มาเรียงใส่ กระด้งเด้อครับพี่น้อง แนะนำให้เป็นกระด้งเนาะเพราะว่า อยู่ในเห็ดเนี่ยเขาสิมีน้ำ ติดมานำครับ เขาสิได้สะเด็ดน้ำนะใส่กระด้งนะครับผม อันนี้ก็แยกไว้แล้วเด้อครับพี่น้อง อยู่ในถาด กระต่ายน้อยๆเนี่ยเป็นเห็ดผึ้งหวานนะครับพี่น้องหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดผึ่งเขานะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆเลยครับกำลังขึ้นครับ เห็ดผึ่งเขานะครับผม โอ้มีแต่ดอกงามแต่อ่อนซ้อนนะพี่น้อง ครับถัดมาเนี่ยก็สิเป็นเห็ดไข่เด้อพี่น้อง เห็ดไข่ เห็ด คนไทยเขาเอิ้นเห็ดตะไคร้เนาะ แถวภาคเหนือภาคเหนือเขาเอิ้นเห็ดลมเห็ดลมอิหยังเห็ดหยังเนี่ยเห็ดลมนี่แหละครับพี่น้อง เนาะเห็ดไข่นี่ย่างเด้อของแซ่บครับ ย่างใส่ไฟ หอมๆครับตำกีตำป่นนะครับพี่น้องของแซ่บเด้อเห็ดไข่นี่ครับ สุดยอดต่อไปมาเบิ่งเห็ดแดงครับพี่น้อง บางคนเอิ้นเห็ดแดงบางคนเอิ้นเห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันเนาะ นี่ครับ เห็ดแดงนี่เวลาเราแกงมันก็สิน้ำมันสิออกแดงๆนะพี่น้อง บางคนก็ว่าบ่กล้ากินครับเห็นน้ำแดงๆมันกินได้เด้อครับเด้อ พ่อแม่เราพากินมาตลอดนะครับผมเห็ดแดงเนาะ ต่อไปมาเบิ่งเห็ดนาสีม่วงๆนี่ บางคนเอิ้นว่าเห็ดนาแลครับพี่น้อง เนาะ เห็ดนางัวมันก็สิออกสีคือจั่ง คืองัวล่ะครับพี่น้อง บางคนเอิ้นเห็ดนาแลเนาะอันนี้เห็ดนาแลครับสีม่วงๆนี่ครับ ถัดไปนี่สิเป็นเห็ดนาขาวเด้อพี่น้องเห็ดนาขาวเนาะ เห็ดนาขาวสงสัยดอกแดงๆสิเป็นผสมพันธุ์เนาะเห็ดนาขาวผสมเห็ดกอเห็ดแดงครับ มันอยู่ใกล้กันครับมันเลยออกขาวๆแดงๆ เนาะ รวมๆแล้วนะคือเอิ้นว่าเห็ดรวมครับพี่น้อง นี่แหละครับเอิ้นว่าเห็ดรวม เราเข้าไปหาเห็ดรวมกันเถอะครับนี่แหละคือเห็ดรวมครับพี่น้อง นี่ละเอามาล้างรวมๆกันนะ นี่ครับ เห็ดปวกบ่ทันออกเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ แต่ว่าได้อยู่ดอกหนึ่งครับเป็นเห็ดปวกเกินเห็ดปวกตาบครับพี่น้อง เนาะเห็ดปวกมันก็สิมีเห็ดปวกตาบ เห็ดปวกตาบเห็ดปวกดำเห็ดปวกขาวเห็ดปวกไฟ เห็ดปวกแดงโอ้หลาย หลายอย่างหลายแนวครับแต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดปวกตาบ เนาะเห็ดปวกตาบพี่น้องอันนี้ที่มันแหว่งๆเนี่ยคือว่า สงสัยฮอยคนเหยียบครับบ่เหยียบก็เตะครับบ่เตะก็เอาเสียมสับสิซื่อครับ กำลังโผล่ขึ้นมาจากขี้ดินครับนี่ครับ เป็นอมปุ่มอยู่ครับพี่น้อง วางไว้ก่อน มื้อนี้ก็แยกมาแล้วสองกระตาเด้อพี่น้องมีสองกระตา ได้แล้วกระตาหนึ่งครับเหลืออีกกระตาหนึ่งกระตาน้อยๆนี่ครับ อันนี้กระตาน้อยเด้อนี่อันนั้นกระตาใหญ่ครับ
กระตาน้อยแต่ว่าบ่น้อยเด้อ
กระตาน้อยเนี่ยก็สิเห็ดเผิ่งเขาหลายเติบอยู่เด้อนี่บ่แม่นน้อยๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับมีแต่ดอกงามเลยพุ่นน่ะอู้ตะวันซ้อนแห้ง ครับ ขูดขี้ดินมันออกครับขี้ดินมันเนี่ย มันสิมีเชื้อเห็ดด้วยนี่บางคนเห็นเขาเอาไป ขุดดินฝังไว้เนาะเอิ้นว่าปลูกเห็ด แต่ว่าบ่ทันได้เคยเฮ็ดนะครับเดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่งอยู่จักเทื่อหนึ่งครับให้เอาเป็น ฮากเห็ดปวกดีกว่าครับ เห็ดโคนเห็ดปวกนะ
เบิ่งเราบ่เกี่ยว
งามครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเลยโอ้ยตะวันซ้อนเบิ่งดอกนี่ครับพี่น้อง
แบบได้ละมาให้
อันนี้เป็น
ก็ปุ่มกัน
นี่ครับ
มันสิไปเลือกได้แล้วเนาะ
เห็ดไข่นะครับพี่น้องนี่ครับ ของแซ่บเลยครับมันสิหอมเวลาเฮาย่างใส่ไฟนี่ครับผม หอมหินๆเลยครับพี่น้อง ไปโอเคเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งวิธีการเฮ็ดต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผม พี่น้องเอ้ย เฮาล้างเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับผมเห็ดรวมนะครับพี่น้องก็มีเห็ดไข่ เห็ดผึ่งเขาหรือว่าเห็ดผึ่งหวานนะครับผม แล้วก็สิมีเห็ดนาเลเนาะ เห็ดนาเลนะครับพี่น้องแล้วก็มีเห็ดละโงกเหลืองดอกนึงครับพี่น้อง
สองดอก
สองดอกว่ะโอ้นะครับ มันๆครับมื้อนี้มันๆร่วมๆกันมานะครับเอิ้นเห็ดรวมเนาะ ต่อไปเฮาล้างเรียบร้อยแล้วเฮาก็มา ปาดนะครับพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเฮาก็มาปาดเนาะแยกไว้นะครับผม เห็ดเผิ่งเขาเฮาก็เอามาไว้ใน หม้อเห็ดเผิ่งเขานะครับ เพื่อจะมาต้มนะครับพี่น้องนะต้มไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเฮาเอาไว้จั่งซี้เนี่ยมันสิเน่านะพี่น้อง เฮาต้มแล้วเฮาแช่ตู้เย็นไว้นะครับผม แช่ช่องฟรีซไว้นะครับกินได้เป็นปีเลยครับพี่น้อง แช่ช่องฟรีซไว้นะครับ นะดอกใหญ่ๆเฮาก็เอามาปาดไว้จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ ดอกไหนบ่ใหญ่ครับเฮาก็เอามา ทิ้งซะเลยครับพี่น้อง นะดอกน้อยๆนี่
กินเป็นดอกก็พอ
ทิ้งซะเลยเป็นดอกเนาะ อันนี้หม้อนี่เฮาก็เอาไว้ถ้าใส่เห็ดไข่ครับพี่น้อง หม้อใหญ่ๆนี่ใส่เห็ดรวมเนาะ ใส่เห็ดรวมนะครับ แล้วเราก็แยกไว้สามหม้อนะพี่น้องเนาะ
ขา ขามันตันดีเนาะ
แยกไว้3หม้อนะครับเห็ดเผิ่งข้าวเห็ดไข่หม้อหนึ่งแล้วก็เห็ดรวมหม้อหนึ่งครับ เอาพี่น้อง ทุกเทื่อได้มากก็สิประมาณนี้นะครับเห็ดจั่งซี้แหละครับ เก็บไว้นะครับแช่ตู้เย็นไว้ได้กินยามอยากเนาะ ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับผม ของพิเศษออกมาจากขี้ดินนะครับเห็ดทิพย์นะเอิ้นนะเห็ดป่าเนาะ ของธรรมชาตินะครับ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีต้มเนาะสิต้มจั่งใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งครับ พี่น้องมาเข้า ปาดเรียบร้อยแล้วครับก็ใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำเพื่อจะไปต้มครับน้ำเขาบ่ต้องใส่หลายนะครับพี่น้องเพราะว่าน้ำอยู่ในเห็ดเนี่ยมันสิมีอยู่ครับ เอาใส่พ่อ ก็จอจักหน่อยนะครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวพ่อก็เห็นน้ำไฟ อ่ะต้มเสร็จแล้วเขาก็เสียตู้เย็นไว้นะครับพี่น้อง ใส่น้ำประมาณนี้ครับเด้อ เพราะว่าน้ำเห็ดเขาสิออกมาอีกเขาสิออกมาเกือบเต็มนะครับ เกือบเต็มหม้อเลยครับ เนาะ ต้มครับพี่น้อง ต้มนะครับ โอเคครับพี่น้อง ต้มนี่เขาก็ สิเอาเกลือใส่จักหน่อยนะพี่น้อง
บ่ใส่ใส่บ่
ใส่จักหน่อยเนาะให้มัน
มันสิเค็ม
ไม่ต้องใส่หลายครับพี่น้องการต้มนี่คือใส่เกลือจักหน่อยนะ เฮ็ดให้เห็ด บ่เน่าเนาะพี่น้องเนาะ แช่เย็นไว้ได้โดนนะครับไปกินได้เป็นปีครับพี่น้อง ไอ้พี่น้องเอ้ย น้ำซ้อนนะพี่น้องเนาะ ต้มแล้วมันก็สิเดือดปลองปลองปลองเสร็จแล้วครับพี่น้อง เอาใส่เวลาต้มบ่ต้องโดนนะครับพี่น้องประมาณ10นาทีเนาะ ถ้าต้มโดนหลายเฮาสิเห็ดมันสิเปื่อยนะครับ เวลาเฮามาเฮ็ดกินเนี่ยเฮาจังมาต้มใหม่อีกทีหนึงเนาะแช่ซองแข็งไว้ครับพี่น้องเนาะ อ่ะพอต้มสุดแล้วก็ สิเอาไปแช่ซองแข็งนะครับพี่น้อง ใส่ถุงยางเนาะมัดใส่ถุงยางแล้วก็แช่ซองแข็งไว้นะครับเนาะ โอเคสำหรับวิธีการเฮ็ดและวิธีการต้มไว้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้เฮ็ดกินนะครับก็สิ เฮ็ดวิธีแกงให้เบิ่งครับว่าใส่หยังแหน่นะครับเนาะอันนี้ก็ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเรื่องเห็ดรวมเห็ดไข่ เห็ดเผิ่งข้าวก็สิต้มไว้แบบนี้คือกันครับพี่น้องแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เนาะส่วนวิธีการมัดแช่ตู้เย็นเนี่ยบ่ต้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็แค่มัดใส่ถุงยางแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ธรรมดานะพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้ทั้งหา ทั้งวิธีการเฮ็ดแยกเห็ดไว้แล้วก็มาต้มไว้แช่ตู้เย็นไว้เหลือแต่วิธีการเฮ็ดกินครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้ เพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
มันไม่ใช่ที่เหนียว